สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องเฟรมตัดสินใจจะมาเจาะหูแล้วนะ สวัสดีค่ะน้องเฟรม
ค่ะ
วันนี้น้องเฟรมมาทำอะไรคะ
เจาะหู
<laughs> กล้าแล้วเหรอ
ค่อยๆกา
<laughs> แล้วมีมีลายไหนมั่ง ฮะ
มีลายหัวใจมีวงกลมมี ดาวแล้วก็มีวงกลมแบบเบนๆแล้วก็มีเพชร
ค่ะ แล้วหนูเลือกแบบไหน
แบบเบนเพชร
อ๋ออ่าเดี๋ยวเพื่อนมาติดตามดูน้องเฟรมกันนะ
มันใจยังไง
น้องเฟรมจะกล้าขนาดไหนครับ
ตื่นเต้น จะร้องไห้ไหมเนาะ
อืมไม่เจ็บหรอก พี่ก็เจาะมาหลายคนแล้วใช่ไหม พี่ก็ฝีมือแล้ว
มันเจาะยังไงเหรอ
เป็นเครื่องยิงเลย
จึ๊กเดียวเห็นไหมบอกแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนมานั่ง กลัวเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้ว
แต่ก่อนต้องมาถูต้องมานวด
เห็นไหม
แต่นี้ไม่ต้องเลย
อืมนะครับ เริ่มขั้นตอนแล้วครับผม อ่ามองกล้องเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เออ เฉยๆลูกผ่อนคลายชิวๆ
ต้องเกรงหรอกมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
เออไม่ได้อะไรหรอก เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะ มันไม่ยากเลย เพื่อนๆอีกหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจ
ประมาณนี้ได้ไหมคะคุณแม่ ได้ค่ะ
จะได้ดูเป็นแนวทางนะครับ
ยังไม่ได้จิ้มนะ อันนี้เอามาแปะแปะไว้ ครูคะขอมืออีกอันนึงได้ไหม
ข้างแรกครับ
ได้ไหม
ไม่มาช่วยเด็กก่อน
ไม่ออกมา
อ่า
เจาะเข้าไปแล้ว เป็นมันไม่ออก
ไหนเอียงมาหาป้าหน่อย ว้า
มันเข้าไปแล้ว
วเท่ว่ะ เอ้
สวยแล้ว
ยฟุ้งฟิ้งมากเลยค่ะคุณ
เจ็บอยู่นะ
ไป ไม่หรอกเนี่ยอะไรข้างนึงนะยิ้มหวานหน่อยโชว์กล้องเออเดี๋ยว เวลาน้องๆจะมาไงลูก เป็นตัวอย่างให้น้องๆไง
เยี่ยมมาก ว้า
เฮ้ย
เหมือนมดกัดไหม
เหมือนค่ายแล้วสวยแล้วแค่นี้เอง บอกแล้วเห็นไหม เอามาม่าโชว์หน่อยคุณลูกกับมาม่าใครสวยกว่ากันไหนต้มหมูใครวิ่งกว่ากัน อ่าให้พี่ก็ใส่ให้ลูก เออเป็นไงครับเพื่อนๆไม่ได้ยากเหมือนที่คิดใช่ไหมตอนแรกน้องเฟรมก็กังวล
เหมือนฉีดยาวะล่ะ
ตอนแรกมันก็เจ็บนานอยู่แต่ว่าพอผ่านไปสักพักมันก็
เออ
นิดเดียวใช่ไหม
ฝั่งฝั่งนี้ไม่เจ็บแล้วแต่ว่าฝั่งนี้ยังเจ็บอยู่นิดนึง
เออเพิ่งเจาะใหม่กว่าใช่ไหมครับ
เหมือนฉีดยาปะล่ะ
อ่าดูว้า
เห็นป่ะนะสวยเลย
วโอเคฮะ ไม่ต้องคิดเยอะป้าบอกแล้วแค่คิดว่ามันสวย
ไม่กี่วันก็หายแล้ว
อืมไปโชว์ตะพอยายนนเลยฟุ้งฟิ้งปีใหม่
แล้วก็จะได้ซื้อแบบ
เออ
แล้วงี้ต้องใส่นานขนาดไหนคะ
ค่ะ
ต้องใส่นานขนาดไหน
ก็อ่าประมาณสองอาทิตย์ค่ะให้แผลหายเลย
พี่ต้องคอยหมุน
อืม
หมุนอืมต้องคอยหมุน
หมุนใช่
อืมไหนแม่
หมุน
ขอบัตรประชาชนหน่อยนะคะ
ฝนช่วยดูให้ อ่าเอามาม้าให้
ออกใบรับประกันของใบเสร็จให้ค่ะ
มันจะรู้สึกเลย
ไหน
อ่ะให้ส่องให้ส่องกระจกอ่ะส่อง
ชาๆออกร้อนๆนิด
ค่ะ
กระจกดูตัวเองถือถือ ถือแล้วส่องดูเป็นไงมั่ง
เป็นไงคะสวยไหม พอเลยนะเอ้ยป้าบอกแล้ว
ๆอืม
มันต้องใช้ไอ้นี่น้ำแข็งประกบไหม
คิดเยอะตอนแรกเห็นว่าบอกว่าคิดเยอะบอกไม่ตอนนี้ไม่ต้องคิดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องเลยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
ไอ้น้ำแข็งคือให้ประคบก่อนเจาะกันเจ็บ
อ๋อ เหรอ
แต่ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวน้องก็หายแล้ว
อ่า โอเคสำหรับน้องๆเพื่อนๆที่อยากเจาะเป็นไงบ้างแนะนำ
อ๋อ
ก็
น้องไง
ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
อ่า
โอเค
มันน่ากลัวเหมือนที่คิดไหม
สมัยก่อนต้องทายาหมอง
ไม่
คิดไปเองใช่ไหม
จนแบบ
เออสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่กำลังจะเจาะนะพี่เฟรมแนะนำยังไงบ้าง
โอเคไหม
โอเคค่ะ
คือแบบไม่ต้องคิดเยอะหรือว่ายังไง
ก็คือสามารถคิดได้แต่ว่าแปลว่าอย่าเก่งเลยดีกว่า
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่หนึ่งสี่
ค่ะเพราะมันแป๊บเดียวเลยนะ
ใช่มันก็อาจจะเจ็บเจ็บนานหน่อยแป๊บนึงแต่ว่ามันไม่ได้นานแบบนั้นมาก
มันง่าย เออ ใช่แล้วก็มันมันก็จะไม่เหมือนวัคซีนใช่ไหม
นานแป๊บเดียว ใช่
ถ้าฉีดวัคซีนกว่าตัวยาจะเข้าไปในเนื้อเราอีกนะ แต่นี้แบบจึ๊กเดียวใช่ไหมไหนโชว์หน่อยนี่ข้างค่ะเอ้ย
แต่ว่ามันจะรู้สึกแบบชาๆร้อนๆนิดๆแค่นี้
โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
แล้วตอนนี้รู้สึก
ขอตัวลาไปก่อน
ดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
อย่าลืมติดตามเฟรมด้วยนะ
ค่ะคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปเลือกต้มหูด้วยกันว่าพี่เฟรมจะมาเปลี่ยนลายไหนนะ โอเคบ๊ายบาย โชว์หน่อย ข้างหนึ่งโอ้